โอเคครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมปีโป้นะฮะวันนี้เราอยู่ในการ SoloRank ของผมนั่นเองนะครับโอเคก่อนอื่นเราลงมาแล้วเราต้องบู๊แหลกแจกโชคนะฮะอ้าวตอนนี้ผมได้ยินเสียงคนอ้าวมีคนวิ่งสวนตายแน่ปะครับวิ่งหนีเดี๋ยววิ่งตามวิ่งตามงี้ต้องลูดหัวแตกไปหนึ่งครับจังหวะนี้โอ้โหมาแบบ เริ่มเกมก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันได้คิวก่อนเลยนะครับอย่างแรกนะฮะโอเคหัว3นะฮะ โอเคไปกันต่อฮะเราต้องไล่ล่าคิวนะเหมือนจะมีเสียงอยู่ในบ้านอีกนะครับเดี๋ยวผมขอหาของก่อนนะ คือเทคนิคของผมนั่นก็คือผมจะค่อยๆหาของไปนะแต่ที่จริงผมไม่ได้เล่นบู๊ขนาดนี้หรอกแต่จะบู๊เฉพาะแบบให้คนดูดูไงเดี๋ยวมันมีตัวอยู่แถวบ้านผมอะเดี๋ยวหาก่อน โอเคมันยิงอยู่กันอยู่ข้างบนนะครับงั้นเราอย่าเพิ่งไปสนใจเราหาเกาะก่อนดีกว่านะเรายังไม่มีเกาะใช้นะครับ แต่เราก็ อยากจะทักทายซะเหลือเกินสักนัดสองนัดนี่ <laughs> โอเคแล้วเราเข้าไปฟาร์มบ้านนี้กันก่อนนะครับมีที่อัพเกาะอยู่มีเกาะหนึ่งนะฮะ มีเกาะดีกว่าไม่มีนะเอ้า เมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้เผลอกดถอยหลัง มีเกาะดีกว่าไม่มีมีหัวสอง ที่จริงถ้าผมลงฟาร์มบ้านนี้ก็ อิ่มอยู่นะ แต่เมื่อกี้ถ้าผมลงฟาร์มบ้านเมื่อกี้ผมคงไม่ได้คิวครับโอเค อ้าวเจออีโต้ <laughs> ผมเรียกว่ามีดอีโต้นะ โอเคเดี๋ยวอัพเกาะก่อนนะเป็นเกาะสองก็ดีครับอ้าวมีคนวิ่งมาฮะเดี๋ยวมีคนวิ่งมาลูดหัวไปไม่เข้าหัวหลบตอบเข้าหัวไปดีครับแต่มันเข้าตัวเม็ดสุดท้ายอะทุกคนเกิน GM เมื่อกี้ทำไมเราไม่ได้หัวล่ะ <laughs> เมื่อกี้เข้าหัวไป2นัดนะครับ ซึ่งผมยังรูด MP40 ไม่เก่งนะ เอ้ยเขาเรียกว่า P90 นี่หว่าไม่ใช่ MP40 โอเคเราจะเล่นตัวนี้ผมช่วงนี้ผมไม่เล่นสกานะผมยังไม่มีสกาชมพูถาวร ก็เลยยังไม่เล่นเอ้ยสโคปสี่ ชุบ ของพร้อมใจพร้อมเราทำไม่ได้นะฮะ โอเคน่าจะไม่มีคนแล้วละไปหาคนดีกว่าครับ โอเคตอนนี้ผมเจอคนแล้วนะครับทุกคนวันนี้ผมจะแบบมีคนอยู่ข้างบนอะแต่ผมได้ยินเสียงมันอยู่ข้างบนนะไม่รู้ว่า อยู่ตรงไหนอะไม่รู้ว่าขึ้นไปบนหลังคาหรือเปล่า แต่ต้องเช็คตามบ้านก่อนนะตามห้องอะ ระเบิดเหลือ หนึ่งลูก เช็คข้างบนนะเดี๋ยวเราจะเช็คชั้น3นะฮะ ไม่มีนะแต่เช็คหน้าต่างนี้ดีกว่าหน้าต่างนี้คนชอบดักออกไปหนึ่งนัดเอ้ยหนึ่งลูกพูดผิด <laughs> โอเคปล่อยเขาก่อนนะฮะเดี๋ยวเรารอเขายิงอีกรอบหนึ่งอ้าวลูกซองสองนัดโอ้หาต้องนานนะฮะ skin DTAC ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับมันก็พอๆกันแต่ว่าเราจะเสียเรื่องการยิงระยะไกลคือจุดเด่นของลูกซองนี้ไปนะครับเพราะว่าเขาลดระยะนะ แต่เพิ่ม damage ก็คือระยะประชิดก็จะ2นัด2นัดถามว่าตายไหมไม่ตายหรอกครับ <laughs> ถ้าเกาะสีไม่ตายแน่นอน ก็จุกอะโดน2นัดก็ถือว่าจุกนัดนึงก็ถือว่าจุกแล้วล่ะ แต่มันไม่ตายหรอกครับ ลูกซองดีเทคเขาน่าจะบวก damage สัก2เนาะ โอเคช่างเถอะทีนี้เรากลับเข้าสู่เกมกันต่อนะเรายังไม่ได้ไม่เอาโดนเอาไอ้นี่เอาเรื่องครับทุกคนโอเคครับมันเปิดจุดแล้วครับทุกคนเดี๋ยวผมจะวิ่งขึ้นไปยิงแล้วนะ ทำไมโดดไปพ้นหน้าต่างเป็นไรช่วยใครเป็นเหมือนผมช่วยบอกผมทีนะโดดไม่พ้นหน้าต่างทุกทีเลย อ๋อแอบอยู่บนบ้านนั่นเองบนหลังคาบ้านบนหลังคาบ้านเดี๋ยว เอาไว้ไม่ล่วง เกือบนะเพื่อนเพื่อนเกือบแล้วนะเจ็บเจ็บเจ็บงานนี้เจ็บมีตัวไหมมีตัวไหมเดี๋ยวดู ไม่มีนะฮะโอเคมีเขาคนเดียว แตกงานนี้มีแตกยูมีแตกอุ้ย ผมก็เจ็บอ่ะผมก็เจ็บอ่ะผมก็เจ็บเขาก็ต้องเจ็บอ่ะ แต่เขาต้องตายผมเจ็บแล้วเขาต้องตายยิงเรียบร้อย1 คิว คืออย่างเงี้ยมันยิงหัวยากนะครับทุกคนต้องเข้าใจผมนิดหนึ่งมันยิงไม่ได้จริงครับต้องยิงทะลุตูดขึ้นไปนะครับ <laughs> เกิน โอเคเราฟาร์มหาของกันต่อแล้วเราอยากได้ปืนเอ้ยเรากำลังจะบอกว่าเราอยากได้ปืน จำพวก XM8 อะไรอย่างเงี้ยนะ AK อย่างเงี้ยนะโดนกับระเบิดซันนี่ไม่ได้เช็คนะฮะสับเผาสับเผา ดีนะเลือด นี่ เดี๋ยวหาของใหม่นะฮะเอ้ยนี่มีเกาะไหมเนี่ย เอาล่วง ให้ตายเถอะ <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปดูไหม ล่วงจะจนได้เดี๋ยวถ้าล่วงอีกรอบหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเราเตรียมไปหาคนกันใหม่ต่อเนี่ยฮะ โอ้โหไม่มีอะไรเหมือนกันอะ ของเขาก็น้อยเหมือนกันนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปหาคนกันต่อนะฮะโอเคตอนนี้ครับผมเจอคนอยู่2คนนะครับยิงกันอยู่ตรงนี้นะฮะที่แรก ผมวิ่งลงมานิดนึงก็เจอคนเลยนี่ไง1คนแล้วครับนี่วิ่งไปทางไหนเรามีระเบิดเนอะเรามีระเบิดแฟลชนะฮะปาดักหน้าไปปาผิดครับโอ้ยตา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 ย <laughs> เฮ้ยปาระเบิดผิด ช็อตเมื่อกี้ไม่นับว่าช็อตระเบิดไม่นับนะปามันปาผิดจริงๆ <laughs> เดี๋ยวดัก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 มาไม่มี แอบตรงนี้แน่นอนนี่ไงเจอแล้ว ปาดเข้าหัวไปไม่เฮ้ยไม่ได้มันดึงขึ้นไม่ได้มันดึงขึ้นไม่ได้ขอโทษเอ้ยเกือบแตกเกือบแตกเอ้ยผมก็เกือบ เมื่อกี้ผมดึงขึ้นไม่ได้นะผมดึงแล้ว อยู่ดีๆก็ปืนยิงทิ้งดิ่งเฉยเลย เดี๋ยว เอามาใหม่ เฮ้ยไม่เข้าหัวหลายตัวแล้วนะไม่เข้าหัวหลายตัวแล้วนะเดี๋ยวโอ้ยไอวอลมีเยอะสวย สวยไอวอลมีกระทะด้วยเดี๋ยวมีคนปัดหัวทีนี้แล้วเข้าแน่นอนสแนปยิงผมบอกเลยผมไม่เคยพลาดหัวครับถ้าสแนปยิงนะฮะ ก็คมอะครับน้องๆสำหรับคนที่เป็น FC ผมก็รู้เลยอยู่ว่าผมสแนปยิงโหดขนาดไหนนะเก๊กเสียงเก๊กไปหน่อย โอเค เดี๋ยวเราหาคนกันต่ออ้าวแบตจะหมดเกินเหลือ20ผมลืมดูแบตเลยเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรารีบไปหาคนกันต่อเราจะได้รีบจบนะฮะเพื่อเดี๋ยวแบตหมดนะครับโอเคตอนนี้นะฮะผมก็ได้ขี่รถมาไม่เจอใครเลยครับ ผมไม่เจอใครเลยจริงๆก็ถ้า คุณผู้ชมครับต้องขอโทษด้วยพูดผิด <laughs> ตอนนี้ผมไม่เจอใครเลยคือแบบผมวิ่งหามานานมากจนในแมปตอนนี้เหลือ19คนแล้วไม่รวมผมเหลือ19คนแต่ตอนนี้เหมือนได้ยินเสียงรถยังไงไม่รู้เหมือนได้ยินเสียงคนเอารถมาจอดนะเดี๋ยวผมหาของก่อน ไม่รู้เขาจะมานั่นไงมาแล้วเสียงมาแล้ว ก็คือหูฟังดีอะครับจริงๆไม่ได้ใส่หรอกได้ยินเฉยๆ <laughs> จอดรถเขาไว้ตรงนั้นนะตรงกลางถนนนะเห็นรถมอไซค์นะอยู่ข้างบนนะ ปื๊ดเอาปื๊ดเนี่ยวันนี้มันเป็นไรไม่รู้อะทุกคนเมาส์ผมมันดูไม่ได้เมาส์ดิไม่ได้ใช้เมาส์ <laughs> เมาส์เฉยเลย โทรศัพท์ผมมันลื่นๆไงไม่รู้อะแล้วผมปรับเนี่ยความเร็วรอบหน้าจอ100นะเอ้าเข้าหัวเฉยเลยเอ้าอยู่ดีๆก็เข้าหัวเฉยเลย โอเคเข้าสู่เกมกันต่อนะฮะเอ้ยเข้าสู่ไอ้นี่เรื่องความลื่นของหน้าจอต่อวันนี้มันดูลื่นๆนะ ใครมีรู้สึกว่า Free Fire มันดูลื่นขึ้นบ้างไหม ผมว่ามันดูลื่นแบบเวลาอัดคลิปไม่รู้มันจะดูเหมือน lag ๆหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ lag นะครับทุกคนไม่ต้องเข้าใจผิดนะไม่ lag นะครับจริงๆจริงๆคือไม่ lag เลย <laughs> แต่มันดูลื่นผิดปกติไง แบบเวลาผมจะลากหัวนี้แบบปกติลากเนี่ยไม่ค่อยขึ้นไปบนฟ้าขนาดนั้นนะอย่างเมื่อกี้นะไม่ค่อยขึ้นไปขนาดนั้นนะ เพราะผมใช้ในการหมุนเป้ายิงเอานะครับแต่ทุกคนงงยังไม่หมุนยังไงเดี๋ยวค่อยสอนนะครับ รอคนดูเยอะๆก่อนแล้วค่อยสอนทีเดียวไม่ได้ไม่ต้องทำสอนเรื่อยๆครับ โอเคตอนนี้ผมหาของกันต่อดีกว่าแล้ว วงบีบน่าจะบีบไปทางฝั่งนู้นนะครับ ไอวอลก็เยอะแล้วนะเนี่ยอย่าเช็คฮะ บอกเลยต้องเช็คไปที่ไหนก็ต้องเช็คระเบิดเราเยอะเช็คให้หมด เราควรเช็คตามบ้านนะเราต้องระวังพวกที่แคมป์นะครับทุกคนแต่ตอนนี้ไม่เจอคนเลยแฮะ แล้ววงมันใกล้วงสุดท้ายแล้วนะ เหลืออีก2วงเนาะ3วงเหลืออีก3วงครับ อีก3วงวงสุดท้ายเหมือนมีคนวิ่งมาข้างๆเป็นไงมันต้องมีคนแอบทั้งเกมนะครับมึงอยากเก็บแต้มเหรออยากเก็บแต้มเดี๋ยวเราจะทำให้เขาดาวรถกันดีกว่านะฮะไอ้แต้มรถ เข้าไป23หนีเจ็บบอกเลยงานนี้มีเจ็บงานนี้มีเจ็บเข้าหัวไป1นัดนะ เฮ้ยเห็นไหมหน้าจอมันดูลื่นๆนะโอ้โหเมื่อกี้เข้าหัวแล้วผมกะจะปาดหัวแตกแต่แบบเมื่อกี้แม่หน้าจอมันลื่นนะทุกคน ไม่เป็นอะไรเดี๋ยววันนี้ วันนี้เป็นอะไรหน้าจอลื่นผิดปกติโอ้ไอวอลเยอะเก็บให้หมดนะไอวอลเยอะนะ ไอวอลมีประโยชน์มากนะฮะท้ายเกมนะครับถ้าคุณเข้าวงได้เมื่อไหร่แล้วแบบวงบีบมาหาคุณนะบอกเลยไอวอลเป็นตัวดีเลย ตั้งไว้ แล้วถ้าเขายังอยู่นอกวงนี้แบบเสียเปรียบกับคุณกดเขาให้ได้ครับต้องมีไอวอลมีระเบิดที่ควรพกนะฮะมีระเบิดวางอะระเบิดกับระเบิดนะครับแล้วก็ระเบิดแฟลช หรือไม่ก็ถ้าไม่มีระเบิดแฟลชก็ระเบิดไอ้ที่ใช้ระเบิดฆ่าคนเนี่ยปกติก็ได้ครับเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นได้สลิงกันเลย เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะว่ามีคนหรือเปล่าไม่มีแล้ววะไปเถอะ ฝั่งนู้นเขาจะมีคนรอไหมโอ้มีคนรอได้แตกอย่างเดียวเลยเนี่ย คือตอนนี้วงก็เริ่มเล็กลงเรื่อยๆนะครับผมได้ไป7 kill แล้วนะอย่างน้อยผมต้องฆ่าได้10 kill นะฮะแบบว่าเพื่อที่จะดึงไอ้นี่ด้วยครับอัตรา kill death นะฮะ อยากได้ kill death อยู่สัก3ตอนนี้ก็2กว่านะไม่ได้ 2.1 นะ <laughs> บอกเลยว่า kill death ผมก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ โอเคมันมีคนยิงกันอยู่ข้างล่างนะโอเคเราจะไป ขอยุ่งอ้าวขอ2นัดแตกได้ไหมโอ้โหปัดเข้าหัวไปจังหวะนี้นะฮะสงสัยหัวแตกพอดีเข้า150เลย <laughs> เอาไม่ใช่คน ระแวงตอนนี้8 kill นะเหลือ10คนสุดท้ายแล้วนะครับในวง โอเคแต่ผมจะวิ่งออกไปดูนอกวงนะฮะเผื่อมีใครเล่นท้ายวงนะฮะ พวกเล่นท้ายวงอ่ะจะเสียเปรียบพวกดักนะครับ พวกเล่นท้ายวงก็คือพวกแอบทางเกมนะพวกแอบทางเกมกับพวกอ่านวงผิดนะฮะ ไม่ได้อ่านวงผิดก็แสดงว่าจะเล่นท้ายวงต้องตั้งใจที่จะแบบอ่านวงแล้วว่าจะเล่นท้ายวงไม่มีเลยฮะ ปกติถ้าวงบีบอย่างเงี้ยเขาจะไม่แอบกันอยู่แถวนี้นะแต่ตอนนี้ไม่มีฮะ ไม่เป็นไรฮะเราหาต่อฮะ เดินห่างๆถังนะเบื่อมีพวกซุ่มวิ่งไปใกล้ถังมันยิงถังซะไอ้ มองเท่งอีก <laughs> โอเค จำนวนคนลดไป1คนเหลือ9คนสุดท้ายในเกมอ้าวเจอคนนะฮะมาปึ๊บนะไม่โดนปังไอวอลครับไม่ไอวอลก็ไอวอลไฟนะครับผมเพิ่งได้มาใหม่อ่ะแบบสดๆร้อนๆเลย เป็นไงหน้าจอลื่นจัดหน้าจอลื่นจัดลากไปไหนลูกเอ้ยเดี๋ยวดักเดี๋ยวไปเขาไปดักฝั่งนู้นเดี๋ยวเขาวิ่งมาฝั่งนู้น เอาไง เดี๋ยวขอดูฝั่งนี้ก่อนนะเดี๋ยวเขาเพื่อเขาดันมา อย่าดันนะอย่าดันนะอย่าดันนะ มีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันเด้อ เอาเขาไม่ดันอ่ะเอ้ยเขาหล่นนะเขาหล่นวงใกล้สุดท้ายเลยไงหล่นกลัวเล่นพลาดกลัวเล่นพลาดวิ่งมาตรงๆงัดไม่โดนหัวเลยวิ่งมาตรงๆงัดไม่โดนหัวเลยไม่โดนเลยจริงๆนี่ไม่โดนเลยเอ้ยเดี๋ยวมันดวงดีไปไหนดิ เดี๋ยวผมตั้งไอวอลนี้ฮะเข้าวงฮะเราเข้าวงนะฮะ คือแบบไอวอลสวยเกินไม่เข้าหัว เดี๋ยวระเบิดยัดไปฮะระเบิดยัดไปฮะอ้าวแล้วผมรู้แล้วเขาจะวิ่งมาไหนนะตั้งไอวอลไว้ก่อนนะเผื่อฉุกเฉินนะโดนระเบิดไปนะครับจังหวะนี้เจ็บเจ็บบอกเลยเจ็บนี้เจอดักหน้าแน่นอนครับจังหวะยิงก็ปัดเข้าหัวไปทีนึงครับเข้าหัวไปแล้วยังไงก็ตายยังไงก็ตายทำไมเข้าหัวไม่ตายวะ คือไอ้นี่นะครับว่าเมื่อกี้มันโดนระเบิดแล้วใช่ไหมแล้วเมื่อกี้ผมก็ยิงเข้าหัวนะทุกคนก็เห็นว่ายิงเข้าหัวแต่มันไม่แรงเลยอะ XM8 น่าจะแรงนะระยะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรตอนนี้ผมก็ได้9 kill แล้วตอนนี้เหลือ6คนสุดท้ายนะฮะ6คนสุดท้ายแล้ว9 kill แล้ว ไหนมีใครเล่นท้ายวงไหมลูกเอ้ยมีใครเล่นท้ายวงไหมไม่มีเฮ้ยเหมือนมีคนนั่งอยู่อ๋อกล่องศพป่ะวะเดี๋ยวเช็คอ๋อน่าจะกล่องศพ เดี๋ยวหาคนกันนะต้องมีคนดักอยู่ท้ายวงแน่นอนนะแบบเล่นขอบๆอย่างเงี้ยแล้วค่อยเดินเข้าทีหลัง เหมือนผมได้ยินเสียงเก็บเสียงนะเดี๋ยวอ้าวไม่ต้องเก็บเสียงเลยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจ็บเข้าหัวแตกไปฮะ มีข้างล่างอีกครับมีข้างล่างอีกเขายิงใครอยู่ไม่รู้แต่ที่รู้ผมต้องขึ้นไปยิงคนที่เขายิงด้วยอยู่นะ มีคนข้างล่างนะตรงไอ้เนี่ยเต็นท์นะเดี๋ยวผมแอบตรงนี้ลงล่างก่อน เขาเรียกว่าอะไรนะ กระท่อมก็ได้อะไรผมเรียกว่ากระท่อมเอามีคนว่ายน้ำมาตั้งไอ้บอลแล้วว่ายน้ำมาวันนี้อ้าวคนว่ายน้ำจมน้ำบอมแบมไปแล้ว เรียบร้อยฮะ มีอยู่บนหอคอยฮะหอคอยลงมาฮะหอคอยลงมาฮะปาดไม่เข้า มีคนขี่รถปาดหัวคอยหัวแตกไปครับหนึ่งเหลือที่รถเหลือที่รถเหลือ3คนสุดท้ายเหลือ3คนสุดท้ายยิงรถไปยิงรถไปโอ้โหผมก็เสียอีกคนนึงต่อยเหมือนกันนะ ยิงรถจังหวะนี้รถไหม้แล้วทีเนี้ยมาเอ้ามีไอ้วอย3คนสุดท้ายคนนึงอยู่ไหนไม่รู้แต่ที่รู้ผมต้องเอาตัวนี้ที่หนึ่งไม่สนขอที่สองก็ยังดีแต่ขอฆ่าตัวนี้ไว้ก่อนแตกยังไงนายก็ต้องแตกอ้าวยังไงเขาต้องวิ่งมาหาวงผมนะ ถ้าเป็นผมนะถ้าผมอยู่ตรงนู้นผมจะเจาะไอวอลนะ ถ้าผมเจาะไอวอลเราจะเสีย position ในการที่เราจะต้องตั้ง ice wall ใหม่แล้วเขาจะมีเวลาที่จะตั้ง ice wall ระยะไกลแล้ววิ่งเข้ามาชาร์จนะฮะถ้าเขามี ice wall เยอะนะ เนี่ยตั้งไว้2ชั้นเลยแล้วกันเผื่อเขาไอ้นี่ เอาไปดีระเบิดระเบิดบอกเลยจังหวะนี้โดนระเบิดต้องโดนตูมโดนไป190แล้วจังหวะนี้เจาะเลยเจาะเลย190เหลืออีก10นี่ไงแตกเหลือ1คนสุดท้ายอยู่ไหนไม่รู้แต่ขอเต้นก่อนนะฮะบอกแล้วที่1ไม่สนขอที่2ก็ยังดีตอนนี้12 kill ไปแล้วนะฮะ เอ้า อยู่ดีเสียชีวิตตรงไหนอะ อยู่ดีๆก็ที่1อะครับทุกคนก็ที่1นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ผมด้วยนะครับก็อย่าลืมติดตามคลิปใหม่นะวันนี้ก็แรงบวกนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ